ท่านประธานที่เคารพ ผมฉลาดขามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้รับการประสานงานจากคณะสงฆ์ และพี่น้องประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด สืบเนื่องจากเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีประชุมคณะกรรมการ เพื่อจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมี พระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาคสิบธรรมยุทธ์ เจ้าวัดวัดบึงพลานชัย พระพรหมจริยคุณ จังหวัดร้อยเอ็ด พระราชปริยัติวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์และพยานวิราช รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันประชุมและมีมติ ให้จังหวัดร้อยเอ็ดมีการจัดตั้ง พุทธมณฑลขึ้น ที่อ่างธวัชชัย เพื่อที่ประกอบศาสนกิจ และที่แสดงธรรมะ สำหรับพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศ ซึ่งอ่างธวัชชัยนั้น ตั้งจากห่างตัวเมืองเพียงเจ็ดกิโลเมตร เนื้อที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ เหมาะสมสำหรับการก่อสร้างพุทธมณฑล หลังจากมีการประชุมแล้วท่านประธาน เรื่องเงียบหายไป ผมจึงได้รับการร้องเรียนมาเพื่อให้ท่านประธาน มีหนังสือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อก่อสร้างพุทธมณฑล จังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธาน